โอ้ย CU ฝรั่งเศส เอส ที เฮ้ย ใครอะเอ็มบัปเป้มีปะมาครับผม คนดูวันนี้เรามีงบทั้งหมด สองหมื่น บาทรัฐบาลไทย เราจะมาจัดแพ็คแพลตินัมลุ้นปี CU ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อต้นเดือนนี้เลยนะครับผม ซึ่งแพลตินัมนะครับผมแพ็คนี้ผมประกอบไปด้วยปีลุ้น CU บวกแปดร้อยเก้าผม stack ขั้นต่ำหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะ แล้วก็ เจ็ดถึงแปด ลุ้นปี CU มีแต่ปีใหม่ๆนะครับผม แล้วก็มีการ์ดบวกห้านะ แล้วก็กันแตก แปดแสน แล้วก็เงินอีก สาม ล้านนะครับผม ขออนุญาตเปิดสัก สองกล่องก่อนละกันนะครับผม มา ลุยครับผม บับเขาให้ ซื้อเลยครับ อ่า สี่พัน บาทไปแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมสามารถซื้อได้ทั้งแบบว่าไม่จำกัดแพ็กเกจเลยนะ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนมันซื้อได้ครั้งเดียวครับผม แต่อันนี้มันซื้อได้แบบเยอะมากครับผม ได้เรื่อยๆ ไม่จำกัดนะครับผม แล้วก็จะเปิดอ่าแพ็คนี้อย่างละกล่องแล้วกันนะครับผม เปิดไว้ให้ดูเป็นวิทยาทานนะครับ อ่ะ สองร้อย บาทนะครับ กล่องโกอีก สี่ร้อย นะครับ อ่า ปึ๊บเข้าให้ แล้วก็จะมีกล่องนี้นะครับผม กล่อง บี พี Box นะครับผม ห้าร้อย บาท การันตีขั้นต่ำ หกแสนห้าหมื่น เอ็ม นะครับผม เพราะว่ามัน สิบ กล่องเนาะ ไปครับผม ลุยเลยครับ ซื้อกล่องเดียวนะ กล่องเดียว กล่องเดียว บัฟเขาให้ เดี๋ยวเริ่มที่การ์ดดีล การ์ดเงินก่อนเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะ เปิดไปก่อนได้กี่ M ปั๊บ ตอนนี้เราเปิด M จากแค่กล่องแล้วก็ดู สองกล่องก็ได้ไปทั้งหมด หกล้าน M นะผมกับอีก เก้าแสน ก็คือกล่องโดยรวมทั้งหมดที่เปิดเมื่อกี้ครับผม เราได้โดยรวมหกล้านเก้านะ คือ M ก็คุ้มแล้วอะที่เหลือคือไส้ในละนะครับ มา เดี๋ยวผมจะเปิดจากการ์ดน้อยๆก่อนแล้วกัน อย่าง หนึ่งร้อยสี่ ยูเว่บวกแปดนะครับผม คือได้ปียูเว่ก็โอเคนะ ก็ เราก็ทำ full ยูเว่อยู่ด้วย หรือไม่ก็ปี ซี ซี ไป โด ซี ซี อย่างเงี้ย ก็ยังพอเล่นได้นะ ไม่เอาแค่ปี hard work ปีเดียว แล้วไปเลยครับผมจังหวะนี้ปุ๊บ เฮ้ย FC เหรอ เอนโซ โอเค ยังโอเคอยู่สำหรับการร้อยสี่ครับ เอนโซครับร้อยยี่สิบสามโอเค โอ้โห พอปี FC ออกนี่คือได้อึ้งนะ โอเค ใบแรกคือคุ้มครับสองล้านหกออกแล้วนะ อ่ะใบต่อไปครับผมร้อยหกปีอะไรก็ได้ อันเนี้ยคือคุ้มทุกปีนะ อุ้ยอันนี้น่าเปิดอีกแพ็คหนึ่งอยู่นะ แพ็คกี่บาทนะอันนี้ ไปเลยครับผม ยูเว่ FC ซี ซี ไม่เอาอย่างเงี้ย แต่ถ้า ซี ซี ตัวท็อปก็โอเคอยู่ ไปครับผม ฮึบ ซี ซี ครับ โอ้โห ทีมชาติไม่น่าลุ้นเลย ใครก็ไม่รู้ครับอันนี้ เฮลิกลาสันนะผม ร้อยยี่สิบสอง ต่อมาครับผม บวกห้า สองใบรวดเลยครับ CU เช็ค rate หน่อย เช็ค rate หน่อยครับผม CU CU ฮึบ โอ้โห ยู ที เดี๋ยวนี้เจมมากอตอลองโซ แล้วเราเหลือสี่ใบท้ายครับผม เจ็ดถึงแปดกับแปดการันตี เปิด เจ็ดถึงแปดก่อนแล้วกัน ไม่ต้องมีพิธีอะไรเยอะนะครับผม ขอตัวใช้งาน หรือไม่ก็ตัวมัดริด ยูเว่ อินเตอร์มิลาน มิลานโน เอฟ ซี ได้หมด ไปเลยครับผม กดตอนเผลอ ขอ CU ก่อน CU ก่อนได้ไหม มา โอ้ ยู ที อิตาลี อาร์ บี โอ้โห เดซิดิโยครับ ใช่ไหม โอ้โห บวกเจ็ด ทำไมมันไม่มาบวกแปด กดตอนเผลอเลย กดตอนเผลอ CU CU ขอ CU ก่อน อยากเห็นนะ โอ้โห ยู ที มาเลส อ่ะแปดก่อนมา มาเลสแปดออกมา แพงอยู่ ฮึบ แล้วเหลือสองใบ อามจะคลั่งไปเลยครับ เปิดแบบว่า ขอ CU ก่อน CU ก่อน CU ไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โห ใครเนี่ย ลุมเบิร์กร้อยยี่สิบสี่ CU ไม่ออกเลยครับ เข้าเนื้อละ อ้าย CU โอ้โห ไม่มีภาพครับ โอ้ เรียบร้อยเลย CU ไม่ออก อ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่เปิดนะ กล่องนี้ครับผม skip ไปเลยนะ ได้กี่ M มาดูกัน ผมบอกขั้นต่ำหกแสนห้านะ เรามาดูกันว่าเราจะได้ M เท่าไหร่ครับ ไป ฮึบ วิได้เยอะอยู่นะเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย ฮึบเขาให้ล้านสี่ก็เบ็ดเสร็จโดยรวมนะครับผม ตอนนี้เราได้ทั้งหมดหกล้านสองนะครับผม มูลค่านักเตะกับ M ในเกมอีกแปดล้าน โอ้โหร่ำรวยมาก มาครับ แพ็ค diamond อีกหนึ่งแพ็คนะ ไปครับ มารับ M ก่อนหกล้านปึ๊บเขาให้ โอ้โห M สิบสี่ล้านละ เปิดไปด้วยหกถึงแปดก่อนเลย ฉีกครับ แล้วไปเลยงานไวงานรีบงานว่อง จังหวะนี้อัดคลิปอยู่ใช่ไหมอุ้ยกระตุก CU หรือเปล่า โอ้โห ยี่สิบสี่ อี พี เยอรมัน แบ็คโกเซน โกเซนปะถ้าโกเซนก็ตัวใช้งาน ไอ้หลวมเหรอ ร้อยยี่สิบเก้าโอเคเก้าล้าน โอเค ได้บวกแปดโหแต่กระตุกมาเลย แล้วกระตุกมาเลยครับ มาห้าถึงแปด ไปเลยครับ ต้องรีบเปิด รีบเปิด ถ้ามันกำลังแปดต้องรีบเปิด ไฟก่อนอันดับแรกห้าถึงแปดไฟถือว่าคุ้ม โอ้ CU มันมีอยู่จริงปะวะ ถ้ามีอยู่จริงเนี่ย ไปครับ ไป ยังไม่เห็นปียังไม่เห็นปี ค่อยๆเลื่อนนะ ดูค่าพลังก่อน CU ปะการ์ด การ์ดสีดำ ปีอะไรนี่ โอ้โห ดี ซี ร้อยยี่สิบหก เจ๋ง พัง พังยับมาครับผม ไหนๆก็ไหนๆละไอตัวพวกนี้ร้อยยี่สิบสองทั้งหลายที่เราเปิดได้ ไปให้หมดเลยครับ พวกนี้ไปให้หมดครับ ซื้อเพิ่มนิดนึงครับร้อยยี่สิบสอง ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสอง สองแสนโอเค ติดให้หน่อยฟิโก้ขอรอบเดียว FC online ได้ไหม M ไทยเท่านี้พอครับ มา ไป ขอชนขอชนหน่อย ชนทีครึ่งทีครึ่ง บวกห้า ฟิโก้ number seven อยากเล่นได้ไหม บวกห้าติดอ๋อโอเค อู้ได้เล่นแล้วครับ ฟิโก้บวกห้า โอเคครับผม ตอนนี้ยังอยู่วันดีวันเดิม พี่เฟิร์สจัดให้เพิ่มอีกห้าแพ็คกล่อง สองเค นะครับผมอารับ M ล้วนก่อนเลย สิบห้า ล้าน โอ้โห M ในเกมมี สามสิบหก ล้านนะครับผม มา อันนี้ผมเปิดรวดไปเลยนะบวกห้าครับผมเปิดเคลียร์เปิดเคลียร์ ไปครับ มีไฟไหมบวกห้า บัฟเขาให้ โอ้ย CU ฝรั่งเศส เอส ที เฮ้ย ใครอะเอ็มบัปเป้มีปะโอ้โหปาแปงโอ้ถ้าได้การบวกแปดนี่รวยเลยนะตัวเนี้ย มา เจ็ดถึงแปดครับ ทีละใบ ขอ CU ได้ปะผมเปิดมานี่ยังไม่มี CU เลยนะ CU หน่อยอยากเห็นมันจะเป็นยังไง เออ CU ฝรั่งเศส เอส ที ชิบหายละ เฮ้ย ใครอะแปดก่อนแปดก่อน จิลูบวกเจ็ดโอ้ย โอ้ย มา เหลือสองถ้าเหลือสองใบผมเปิดลวดนะคนดู CU ก่อนมา โอ้โห เอาไงก็ได้ เอาแปดมาก่อน โอ้โห skip เลยครับ โก โกนี่ skip เลยครับ บวกเจ็ด ออกแต่บวกเจ็ดครับ ไอ้ เจ็ดถึงแปดอ่ะ คือถ้าแบบผมได้โดแล้วแม่งบวกเจ็ดนี่คือแบบเจ็บเลยนะ เยอรมัน เอส ที โอ้กองหน้าไม่ดีครับ กองหน้าไม่ดีปีนี้ skip เลย เฟอร์คุก เอ้ยไม่ใช่ เอาใช่ ร้อยยี่สิบแปดครับผม โอเค ใบนี้โอเค สองใบรวด มา CU อยากเห็น CU แปด ฮึดเออ CU แปดก่อน อังกฤษ แอล ดับเบิลยู แปด แปด อันดับแรกแปดก่อนไม่รู้ใคร โฟเดน โอ้โหทำไมถูกจัง โอ้โห อ่ะ คือใบนี้การันตีละ ขอ CU ออกอย่างน้อยหนึ่งใบ ไปครับ CU ออกอย่างน้อยหนึ่งใบ ได้ไหม เออ เอา ยู ที เยอรมัน ซี เอ็ม อาร์เซนอล ใครวะ คิดไม่ออกเลยวันนี้ ฮาเวตสองล้านหก ไปเลย ขอแค่ CU อ่ะ คือร้อยยี่สิบสี่ขั้นต่ำอ่ะ ขอแค่ CU แค่นั้นแหละ กระตุกนี่คือยี่สิบสี่ อี พี เครื่องผม บวกแปด อย่างน้อยมันบวกแปด เยอรมัน โอ้โห เยอรมันเท่ากับไม่เก่ง เฮ้ย ปาสกาลกอฟ ใช่ป่ะ โอเค โอเค ปาสเกลกอฟใบนี้โอเค ไป เฮ้ย CU มันมีอยู่จริงไหมเนี่ย ผมอยากได้ CU อ่ะ ได้ไหม CU โอ้โหยี่สิบสี่ อี พี อีกแล้ว โอ้โห skip เลยได้ป่ะ อิตาลี ซี บี โอ้โหโมโอ้ ไอ้ล้างล้างล้างก่อนล้างก่อน ล้างด่วนๆเลยครับ ล้างด่วนๆเลย มา ผมอยากได้ CU เกมกาลิน่า FC online โอ้โห CU ไม่ออก บราซิล เฮ้ยต้องเป็นกองหน้านะ ฟาบินโญ่ครับอันนี้ โอ้ถ้าเป็นกองหน้านี่คือแบบ ใบท้ายส่งท้ายมา เปิดผสม เปิดผสม เปิดเลย ขอ CU CU มันไม่ออกเลยเหรอ เมื่อกี้ผมแม่งนึกว่าโดแล้ว เอส ที ออกนี่คือแบบ โอ้โหยี่สิบสี่ อี พี กระตุกอย่างเงี้ย เยอรมัน จี เค ถ้าเขาไม่เก่ง skip เลย ยับ ยับครับผม ยับเลย นี่ครับ เบ็ดเสร็จโดยรวม ห้ากล่อง CU ไม่ออกเลย มีโฟเดนน่ะ